ขอเดี่ยว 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 ขอแอคท่าเดี่ยว
น่ารักจังเลยอ่ะ
อวยพรวันเกิดให้พี่ล่วงหน้าได้ไหม
มาให้เก็บรูปให้หน่อย โอ้สภาพหนูไม่ได้เลยวันนี้
เมื่อกี้ยังแซวอยู่ว่าผมไม่งอนไม่สลอน
เมื่อกี้มุกยังแซวอยู่เลยผมไม่งอนไม่ตรงตีน
รอน้ำแป๊บนึง
บอกพี่กันไปแล้วเลยว่าวันนี้แบบน้องแบบไม่ได้ทำสวยมา
เนี่ยฉีดวัคซีน
อยากได้ข้างหน้าทำไมเราไม่อยู่
เช้าเลยเธอแบบ
รอคุยกับช่อง
คืนนี้ลูกคนที่สองจะมาไหมคะ
ไม่บอกหรอก ว่าคืนนี้ห้ามมากเลย
ไม่พลาด
พ่อคนไหนอีก
น้องผิงอ่ะ
ได้ดูหรือเปล่าคะชมพรรษา
ดูค่ะย้อนหลังเมื่อคืนก็ตีหนึ่งนะคะ
รู้ไหมรู้ไหมว่าใครเป็นพ่อเด็ก
เรื่องนี้ทำไมร้ายกับหนูนิดหนูจังเลยแม่เขาหัวเราะ
แกเขาบอกว่า ไม่กล้าดุเพราะว่าเรื่องนู้นรักกัน
นั่นน่ะสิคะพอพอเราดูแล้วโอ้ยอยากรักแม่ต่องอ่ะไปดูหนูนิดต่อ คือร้ายไม่ลงอ่ะ อ๋อ
พิงพลอยแฟนคลับเขาลุ้นอยู่ว่าแบบจะสนุกตอนนี้ก็คือสนุกขึ้นเรื่อยๆเลยจนพรรษา
บอกว่าวันนี้นะจริงๆเพราะว่าวันนี้ผมได้ดูแล้วไม่มีการหลอกแล้วว่าพ่อของเด็ก
เสิร์ฟเมื่อวานน้ำตาไหลสองเม็ดแล้วเข้มความเข้มข้นจะทวีคูณมากขึ้นไหมอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าอะไรใด
เพิ่มตอนได้ไหมอ่ะ
สิบแปดแล้วไม่ใช่เหรอ
เพิ่มตอนสิบเจ็ด
อ้าวแล้วเขาบอกมีสิบแปดแล้ว
อยากให้เพิ่มตอนนะพี่เติ้ลพี่เติ้ลบอกว่าอยากให้เพิ่มตอนเพิ่มตอนนะคะ
แฟนคลับก็คือลุ้นอยู่ตามมาแบบถ่ายชนพรรษานะ
ไม่เอาไม่เอาเอาเพิ่มเอา เออแต่อันนั้นอ่ะน้องพิงพลอยท้องแล้วนะในคลิปนั้นอ่ะ
ฝากเขาเลยเนาะว่าต้องติดตามให้ได้จนจบ
ติดตาม
เอาน้ำ
แฟนคลับจากฝั่งลาวนะคะ
เอาน้ำให้น้องเลยนะ
น้องพิงพลอยน้ำน้องพิงพลอยน้ำก่อนจ้าเดี๋ยวพี่จะไปทวิตต่อคืนนี้ เดี๋ยวครั้งไหนถ้าไปหาได้พี่จะไปนะ แฟนคลับจากฝั่งลาวฝากมาเยอะ จ้าบ๊ายบายค่ะเรตติ้งตอนจบเอาสองหลักนะคะ จ้า ถ้าไม่สองหลักเดี๋ยวจะไปบนไอ้ไข่ให้ <laughs> จ้าเดินทางปลอดภัยน้องพิงพลอย อยู่นู่นจ้าไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย